สวัสดีครับผมสวัสดี MB Official แล้วก็ชาวสุดเข้มทั้งหลายนะครับผมวันนี้เดี๋ยวเราจะไปหาชาวล็อกนะครับผมชาวล็อกสุดเดือดสุดเถื่อนกันนะครับก็เอาเป็นว่าเดี๋ยวขออนุญาตแบบเซ็ตผมแล้วก็แต่งตัวนิดนึงนะครับ โอเคครับผมแต่งเรียบร้อยนะครับแหมวันนี้เนี้ยบเลยเดี๋ยวใส่เสื้อนิดนึง โอเคนะครับผมวันนี้มาเป็นแนวแบบเด็กช่างนะครับกันเอาไว้วันนี้เดี๋ยวเราจะไปปาร์ตี้นะครับเป็นเลี้ยงส่งของอ่าแก๊งไททศมิตรเดี๋ยวพาทุกคนนะครับไปร่วมวงปาร์ตี้ไททศมิตรกันนะครับ จากใจนักเลงเก่า โอ้ยหัวใจผมเดาะแม้จะเพาะมาเดาะอยู่ตรงหัวใจที่อื่นมีชมไม่เดาะไม่รู้ไม่รู้ทำไมมาเดาะที่ฮุด มึงยังไม่ขัดกูเลยเหรอ ไอ้เหี้ยไม่ขัดกูเลยเคิร์ฟไปเลยโอเคเจอกันนะไททศ ไอ้เหี้ย
อย่างชิล
ไปหาชาวล็อก
หาชาวล็อกอะไรอ่ะ
ไอ้เหี้ยเหมือนเหมือนไปหาชาวบ้านอะ
ก็ไอ้ที่เขากินกันที่บ้าน
โอ้โห ผมไม่บอกนะว่าฟิลซื้ออะไรบ้างผมให้ฟังเสียงแล้วกัน
น้ำตาลสดน้ำตาลสด
สวัสดีครับ สวัสดีครับ ไหวไหมเนี่ย ไหวไหมเนี่ยหน้าแบบโอ้โหพี่เจนะครับผม
นี่เห็นปะ
วันนี้ อะไร
พลังใบ
วันนี้วันนี้ผมไม่เอาแฟนมานะเพราะว่ากลัวว่าจะ
คุณให้เกียรติผม
ใช่
คุณให้เกียรติผมสุดๆได้เลยตอนแรกผมก็ลุ้นอยู่ว่าจะมาหรือเปล่า
มันต้องให้เกียรติซึ่งกันและกัน
สวัสดีพี่หมวยนี่นี่นี่ดาราดารา
ดาราท่านหนึ่ง
รางวัลกูไม่ชิงสักรางวัลเลย เย็ด พี่เต้นอยู่
เป็น acting เป็น acting คือเขาซ้อมบทอยู่
ทั้งหมดโอเคครับ
สมเหตุสมผลแล้วครับทุกๆคนแบบยินดีกับทุกคนจริงๆครับ
อ๋อ สวัสดีครับสวัสดีครับผมสวัสดีครับเจ้างานเจ้างานไปวันไหน
พรุ่งนี้
จังหวัดอะไร
เมกะบางนา
โอ้ยบางนาเดี๋ยวเช้าไปส่งเอง ไม่ต้องเลี้ยงขนาดนี้ก็ได้มั้ง
โอ้โหไอ้ที่ขายได้
ไอ้เหี้ยขวดน้ำจิ้มแม่งแปลกว่ะ
คือมาถึงมันก็กินเลยอ่ะ
แล้วบอกว่าเพลงเขาได้รางวัล
เพลงมันดีจริงเพลงมันดีเพลงมันดีจริงอันนี้ยอมรับไอ้เหี้ยแม่งเพลงดีที่ผาย
เพลงนี้ดีเพลงนี้ให้กินแค่ดนตรีกับเมโลดี้ก็ดีแล้วอะ
แม่ง
ยังไม่ต้องเอาเนื้อหามาใส่นะ
มันเมมันคือเมโลดี้เกาหลีไป
อ่าใช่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 ชื่อเดียวกัน
แต่แบบมันใส่ภาษาไทยไปได้แบบแบบ
ลงตัว
ร้องข้ามกำแพงอ่ะผมกะจะร้องเพลงนี้ไปอ่ะผมไม่อยากเพิ่มวิวให้มันเดี๋ยวมันวิวมันแซงผม ผมก็เลย cancel ว่ากูน่าจะอยู่ยาก
จริง ไม่เป็นไรไม่เป็นไรไอ้มันยากอยู่แล้วภาพสวยๆจากไททศทั้งหลายที่ทุกคนเห็นนะฮะก็จะเป็นแบบว่าไม่ใช่เขาคนนี้
ไม่ใช่แล้วครับ ไม่ใช่แล้ว
แล้วตอนนี้ทำอะไรอยู่
ตอนนี้ฟรีแลนซ์ถ่ายไปเรื่อยครับพี่
ตัดต่ออยู่กับช่องของ
พี่จ๋ายใช่ครับ
จ๋าย
ไม่ได้เป็นคนตัดหลักนะครับ แต่ว่าตัดบ้างพวกบล็อกลง
เขาให้เยอะไหมไม่อยู่กับกูไหม
อ้าวโยนมาได้นะ
เดี๋ยวไม่ได้เหรอ
โยนมาได้เลยโยนมาได้เลย
จริงป่ะกูให้น้อยนะเอางี้ดีกว่า
น้อยเท่าไหร่
ผมกำลังจะพูดถึงช่องคุณมาดีเลยอะ
วงการเพลง
ช่องที่ทำอ่ะสาม คนอ่ะ
Shut the fuck up ครับ
นี่ขยันมาทำเพลงอีก
ขยันครับ ลูกค้าเข้า
เออสามคนมันง่ายเนาะไม่เหมือนกับอยู่พวกหกคนอะไรพวกเนี้ย
ใช่
อะไรนะ อะไรนะ
ไม่เหมือนไม่เหมือน
อะไรนะ
ใช่แบบสามคนมันง่ายไม่เหมือนพวกที่ทำบริษัทด้วยกัน
จริง โอเค โอเค ไม่มีคนดีเลยเนี่ยทุกคนแม่งมีมีดหมดแหละไอ้เหี้ยพร้อมแทงกันอ่ะ
ไอ้เหี้ยคลิปเนี้ยเอาให้พังเลยไอ้เหี้ยลง ยังไงก็หลายวิวเยอะ
ฟัง
ไม่เป็นไร พอพวกเราเละเทะหมดแล้ว เราค่อยมายุบรวมกัน
จับฉ่ายที่หมาย
คุณมา collab เปล่า collab รายการผมเปล่า
ไปอยู่แล้วสามชาติเหรอ
สามชาแก๊งสามชา มันจะมันจะดูนี่คือแบบ
อะไรอ่ะ
เอาไข่มาคลุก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 แล้วก็เอาน้ำราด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 
เสียแบบเสียแบบเบรกเอาเปล่า
บ้าบอ
แป้งสุกหรือเปล่าก็ไม่รู้
ผม เอฟ ซี พวกขนมเค้กขนมปังคุณอยู่แล้วครั้งแรกก็ทำผมขับรถยี่สิบกิโลเมตรต่อชั่วโมง
อ่ะ
มันคือขนมอะไร
มานี่
อ๋อเป็นเป็นบราวนี่บราวนี่
ฟอมนี่แต่หนักน้ำตาล
เอาน้ำตาลนิดนึง
มันมันมันพิเศษไง
เห็นว่าเห็นว่าเห็นว่าเป็นของหวานใช่ไหมพอทำมาหนึ่งชิ้นอ่ะ
เออ
เข้ามาแล้วพวกมึงไปทำให้มันตื้อได้
ลองปิ้งดูมันจะเป็นอีกกลิ่นหนึ่งลองเลยเอาลองเลย
จริงไหมเนี่ย มีคนเดียวที่ลองอ่ะ
ใคร
พ่อมึงอ่ะ
พ่อจ๋ามานี่เร็ว
ไอ้ยี่อาจจะให้กูย่างย่างเค้กกันแล้วเฮ้ยถ้าแต่เท่นะเพลงล่าสุดอะ
เพลงอะไรวะ
เพลงของมึงเองอะ I know so many my life I just want to go แค่
Welcome to my life, to my love, 'cause I love you baby. ผิดแล้วผิดแล้ว
ร้องว่าไง
ฟาดฟ้ายามเย็นเห็นแสงลำดวน
ลำไร
อาทิตย์จะรับโลกมา
โลกไป
พระจันทร์จะโผล่ขึ้นไป
ขึ้นมาฟิล วงเราเมื่อไหร่วะ
พวกเรามีแต่ไป cover ชาวบ้านเขา
ปากดีไปวัน
ปากดีไม่มีหรอกเพลงตัวเองอะไม่ทำ
เดี๋ยวที่พวกมึงไป
เสริมสวย
คือไปถ่ายกัน
ไม่ใช่ ไปฉีดจริงๆ ผมฉีดเมโสออกมานี่สามสิบกว่าเข็มอ่ะพี่
โอ้โหเฮีย มึงมึงเคยฉีดอะไรมาก่อนมั้ยเนี่ยมึงถึงเรื่องเนี้ย
เคยฉีดฟิลเลอร์บ้าง ผมเคยฉีดโบหน้าผาก
โบท็อก
เออ
โบที่หน้าผากไปถอกที่
โอ้อะไรวะ ช่องนี้มันอย่างนี้เหรอวะเนี่ย ช่องผมไม่มีนะ
ไม่มีไม่มี
ช่องผมเด็กเด็กดูตั้งแต่ขวบหนึ่ง
ขวบนึง
เออ
เด็กเฮีย มึงไม่ไปกินนมวะ
ไม่ไม่เกี่ยวใช่ไหม
อะไรที่ทำให้จิตใจมึงดีขึ้นอ่ะ กูก็โอเคมีนมีนนี่ถือว่าคุณรู้สึกยังไงกับเขาในการที่เขาวางตัวเขาแบบ เป็นเพื่อนพระเอกแค่อย่างเงี้ย
เออเป็นรับบทแบบเพื่อพระเอก
มันไม่ได้
แบบว่าอกหักอะไรเงี้ยช้ำใจมันไม่ได้ มันไม่คูล
มันควรยังไง
มันควรเท่ไว้ก่อน แต่เจ็บยังไงก็ต้องเท่ไว้ก่อน
อกหักอย่างเท่ๆสมมติว่าคุณคุณคุณอกหักวันนี้เลยอ่ะ
เออ ต้องเท่เว้ย ผมอกหักวันนี้เหรอ
เออ
ผมก็จะบอกว่า เฮ้ย เรายินดีกับเธอจริงๆนะ แต่แบบอีกใจหนึ่งเราก็เสียใจแทนเธออะที่แบบ เธอเกิดตายใหม่ทั้งสิบรอบก็ไม่เจอผู้ชายดีเท่าเราหรอกความเครียดเรามีอย่างเดียวคือเธอไปแล้วใครช่วยใช้ตังค์
นี่
นี่ ไอ้เหี้ยรวย
ไอ้สัสโชว์รวยไอ้เหี้ยนิสัยรวยคนเม้นมาตึมเลยอ่ะโหไอ้รวย
ไอ้รวยไอ้หัวรวย
เออไอ้หัวรวยไอ้สัส
โอ้ดูดิ
เออ
พี่ไปแซวน้องอ่ะ
อะไรอะไร
มันไม่เท่แบบเนี้ยอกหักมันต้องอกหักให้มันเท่ๆหน่อย
ก็ก็เท่อยู่ช่วงนี้ก็เท่พอตัวอยู่
อกหักแค่เรื่องขำๆ
เออ
แต่ต้องไม่แห้ง
มาเล่นคนนี้ดีกว่านี่นี่
นี่นี่
นี่รออยู่
ไม่มีอะไรครับ
เขาเล่นไม่ได้เขาเล่นไม่ได้มึงดูเขาเล่นไม่ได้
เขานั่งใกล้เขานั่งใกล้เกิน
เออ รอติดตามได้อัลบั้มนี้คือบอกเลยแม่งกองตีโคตรยากเลยไม่รู้แม่งจะอัดอะไรให้แม่งยากวุ่นวายขนาดนั้น
แต่คุณ cover กีตาร์ไปแล้วนี่เนียนกิ๊บกูหงายท้อง
เนี่ย เฮ้ยก็ดีไวเลยอย่างน้อยถูกไม่ถูกมันรู้แต่กู cover คนแรกของประเทศไทย
ชอบลายไหนที่สุดป่ะ
ไรไหน
ชอบลาย
Easter egg นะมีมึงเนี่ยที่มึงเห็นนะ
ไอ้เหี้ยนี่ เกือบดีใจ
มัน
มึงดีใจอะไรก่อน
มันภูมิใจ
มึงดีใจอะไร
ภูมิใจเล็กๆแค่ว่าสำเร็จแล้วอะ
ทำเร็จแล้ว
ไอ้เหี้ยสวัสดีครับ
สวัสดีสวัสดีครับ
สวัสดีครับ
เคยเห็นในทีวีเปล่า
ใครหลายมีนเหรอ
ใช่ใช่ลูกพี่เอ๋ยมือเบสพี่หนุ่มกะลาไง
แล้วแล้วมึงพาเข้ามา
ไม่พี่เอ๋ยบ้านอยู่ข้างมิน
ไม่เป็นไรว่ามาเดี๋ยวนี้คนมาย้ายอยู่แถวนี้กันหมดเลยวะ
เออเนี่ย
ไอ้มีนมันไอ้มีนมัน hurt ไงทุกคนก็ต้องมาดามใจมัน
มัน
ก็เลยแบบ
อกหักคนหนึ่งมึงต้องซื้อบ้านรอบๆมันเลยเหรอวะ
เป็นไงเป็นการ support
เพื่อเยียวยาจิตใจกันและกันอย่างเงี้ยเหรอ
support อย่างดี
พวกมึงทำเงินกันได้เท่าไหร่ต่อต่อวันไว้เฮีย
เฮ้ยเฮ้ยอย่าพูดอย่าพูดอย่าพูดวงผมยังไม่มีบ้านเลยนะครับทุกคนคุณอาจจะงงว่าแบบเอ้ยทำไมวะเอ้ยเขาพูดเล่นหรือเปล่าไม่ใช่ครับ
อ่ะ เออ พูดจริง
กูยังไม่มีบ้านเลยแล้วมึงตัดลงด้วยนะเขาจะได้รู้ ไอ้เหี้ย ไม่ต้องทักมาขอเงินกูด้วย
ไอ้เหี้ย เอามีเหรอมีคนทัก
ทักมาบ่อย
แต่แต่แต่เอาจริงนะภาพภาพมึงอะภาพมันแบบว่าเหมือนอารมณ์
รวย
อัลบั้มมึงก็ไปได้คอนเสิร์ตมึงแบบทั่วประเทศ
ใช่ขึ้นเสร็จปุ๊บแตะแตะจุดไฮปุ๊บแล้วก็ลงเลย
ล่วงลงเลย
มึงทำอะไรกันวะ
โควิดไง
โควิดไง
อ๋อ
แต่ต่อให้มีถ้าไม่มีโควิดนะกูก็ไม่มีบ้านอยู่ดี
มึง แต่แต่ไม่มีเกาะใช่เหรอ ไม่ใช่เหรอที่มึงเอาไปจุ่มน้ำเนี่ย อะไรวะมันน้ำซุปไม่ใช่น้ำล้างล้างตะเกียบ
ไม่มันก็มันก็สุกไง
แต่นี้สบายเดี๋ยวนี้เขาปลดล็อกแล้วก็คือคุณก็พกกระบอกกับน้ำได้แล้วก็สบายแล้วเนี่ยผมกินทุกที่
เฮ้ยทำไรอะทำไรอะ
ไอ้เหี้ยเช็ดแม่ กูดูว่าที่เก็บชามอะไรเขาเนี่ย
ชาชักครับพี่เบา
เดี๋ยว อุ้ยชาชักเหรออย่าครับอย่าครับใช่ไหมอ่ะ
ชาชักครับพี่เบา ใช่ครับพี่เบาชาชักครับ
เห็นชาไม่เห็นชักอ่ะ
ชักนี่ชักนี่
วันนี้คือเป็นวันที่แบบเราปาร์ตี้เลี้ยงส่งคุณแฟนของมือเบสของไททศนะครับก็คือน้องเจดแฟนจะไม่อยู่แบบเกือบปีใช่ไหม
ครับ
มีวิธีการแบบจัดการหัวใจยังไง
ผมเหรอ
อ่า
ผมก็ อาจจะแบบว่า ออกไปหาอะไรที่ที่มันแบบครื้นเครงนิดนึงอะไรแบบนี้
ถึงเพลง ไม่
ไปเรียนดนตรี
เรียนดนตรีออกกำลังกาย
ออกกำลังกายฟิตหุ่นปาร์ตี้
ปาร์ตี้
มึงคืนเคกอ่ะตั้งแต่คืนเคกแล้วเนี่ย
เออ จะเดินตามมือกีตาร์ไหม
ไม่หรอกพี่เอาจริงผมอะผมเป็นคนดี
กูรู้จักมึงดี
พูดตามความจริงคือแบบ
อ่า
ทำความเข้าใจว่าเขาไปทำงาน
อ่าเขาไปทำงาน
ใช่ก็ก็ต้องทนนะพี่เก็ตไหม
แต่เราเข้าใจอยู่บนพื้นฐานความเข้าใจทนเท่าไหร่เราก็รอได้เสมอ
ถูกต้องใช่
โอเค ไปเที่ยวที่ไหนนะวันนั้นอย่าไปเที่ยว
ผมขอหลังไมค์ด้วยผมมาเจอพี่เจอพี่ด้วยตอนนั้นพี่ชาติไปตีกลอง อันนั้นนะเครื่องลุงผมแล้วผมอะไปทำเครื่องกับเขา
ใช่ใช่เป็นเป็นเด็กน้อยไปอยู่ตอนนั้นอะแล้ว
พี่เล่นเบสวันนั้นอะ
อ่ากูเป็นเบส
ฮะ
งงไหมทุกคนยังงงว่ากูเป็นมืออะไรกลองหรืออะไรคนจะเห็นกูไปเล่นเบสบ้างเห็นกูไปเล่นกีตาร์บ้าง
งงวะ เออ ตีกลองบ้างอะไรบ้าง
ตีกลองบ้างตีหลี่บ้าง ตีกระบี่บ้างไปตีที่กระบี่บ้าง
ตีเรือมี
เออกูโดนแทนให้น้องก็โอเค
โอเค
เดี๋ยวนะ พี่หมวยใช่ไหม
ใช่ใช่พี่หมวย
พี่หมวยคะ อันเนี้ยพวกหนูไม่เกี่ยวอะไรเลยนะ พี่บอลพูดเองหนูไม่ได้ชงไม่ได้อะไรนะ
คำว่าจะโดนคืออะไรป่ะมันจะโดนตรงที่อันนี้ใช่พี่หมวยใช่ไหมเนี่ยแหละโดนแล้วโดน
คำนี้แหละ
คำนี้แหละที่กูจะโดนตำแหน่งของแบบชาวล็อกอะที่คุณว่าโหดบนเวทีแบบว่าเอเคถือเบสตัวใหญ่ๆอะอ่ะแล้วคุณดูบารมีดูความเป็นจริง
หน้าเข้ม
ถ้าฉันเป็นคนไม่คิดอะไร แค่ลืมใครก็ทำได้ลง ฉันก็คงลืมเธอสักที
อุ้ยอุ้ยอุ้ยเอาไซส์เอาไซส์คีย์แบบ ไม่ได้ พอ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 
อยู่ด้วยกันอย่างนี้ในบางครั้งครา
เย้เย้ เฮ้ย
ไม่ต้องกังวลจะใช้เวลาให้หมดวัน
เฮ้ย
Baby I just need you in the way ที่รู้กัน
มา
ไม่มีเวลามาสนใจ และไม่มีทางที่พระอาทิตย์จะส่องมา จำได้แต่คอยถึงเธอที่อยู่แสนไกล แวะมานั่งชิล I gonna get you fresh
ให้เธอดูอนิเมะและหน้าอย่างบาน
ไอ้ซาไอ้เหี้ยแสงอย่างพิงอ่ะ
ถ้าเธอเลิกกับเขาแล้วกลับมาหานะ อุตส่าห์เป็นคนดีและไม่มีพิษภัยถ้าเธอเลิกกับเขาแล้วอยู่กับฉันนะ ไม่มีวันจำ
เออส่งตัวยกเออ เออ เออจะได้
ในบางครั้งครา ไม่ต้องกังวลจะใช้เวลาให้หมดวัน Baby I just need you in the way ที่รู้
เอ๊ะแปลกๆนะเสียงเสียงยกเนี่ย
ตายแล้วก็ดูเอาอะไรวะเนี่ย
กูมาเปิดโปงเบื้องหลังพี่ทศ
รันทดรันทดทำไม
เตรียมตัว
แม้มันเป็นคืนที่เหงา
Monotone เหรอ
โอ้ย
โอ้ย
หัวใจผมดอก
โอ้ยโอ้ย
พี่เบนไม่ได้ได้ได้
ซาบซึ้ง ซาบซึ้งกับดื่มด่ำ
น้ำตามันก็ไหล ออกมาไม่รู้ตัว ไม่รู้ว่าฉันอิจฉาหรือว่าสุขใจ พูดออกออก
ตรงตรง
ไม่ใช่นิยาย ก็เออแบกนะ ไม่ใช่ละคร แต่ผู้ชายคนนั้นมันไม่ใช่ฉัน ชัดเจน คือรักที่โตเต็มใจ
จริงแท้จะแก้ไข อันไหน หากใจรักสละรอย
ดูมึงดูตีสอง มึง จะตีสามแล้ว
หยุดไม่ได้เลยพี่ไม่รู้เป็นไร
ไม่รู้อะไร
กินแล้วก็ไม่รู้หยุด
ไอ้เหี้ยถ้าเป็นงี้กูไปครั้งหน้าไม่ขายให้แล้วนะ บ๊ายบายครับ นี่ได้นอนแล้ว เจ เจอกันน้อง มีน
มีเจอกัน
โอ้โหสุดยอด ลุงลุงเดี๋ยวลุงกวาดกวาดกวาดอย่างนี้ด้วยลุง อ๋อไอ้น็อตโทษโทษโทษโอ้โหน็อตมานพ เจอกันเพื่อน เจอกันเจอกันเอาละครับผมจบไปแล้วนะครับหนึ่งวัน MB Story นะครับวันนี้เป็นชื่อตอนว่าอะไรเดีย ไททศมิตรไหมง่ายๆเลยสั้นๆรู้เรื่อง
รู้เรื่อง
ลิ้นเปี้ย
ลิ้นเปี้ยเฮียเหลียวชิบหายวันเนี้ย
เราจบไปนะครับเป็นเวลาตอนนี้ก็คือ ตีสี่ ตีสี่สิบสองนาทีนะครับผมเรียกว่าไม่ได้กลับบ้านดึกนะฮะกลับบ้านเช้า ป่านนี้หมวยเล็กก็น่าจะหลับเรียบร้อยนะครับสุดเข้มนะครับหนำใจไหมครับวันนี้ก็ขอบคุณที่ทุกคนดูจนจบนะฮะรอบหน้านะครับ MB Story จะไปที่ไหนนะครับผมชาวสุดเข้มเตรียมกด Subscribe กดไลค์รอได้เลยนะครับผมจัดเต็มให้แน่นอนนะจ๊ะสำหรับวันนี้นะครับสวัสดีนะครับผม
ฝันดีนะครับจุ๊บ